เฮ้ยพี่น้องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้นะครับว่ามีบริษัทประกันนึงครับเขาอัปเกรดแผนกรมธรรม์ให้นะครับ อัปเกรดยังไงก็คือพี่น้องคนไหนที่ซื้อประกันสุขภาพนะครับ ที่เป็นแบบไม่ใช่ New Health Standard นะครับที่ไม่มีการันตีหรือการคุ้มครองว่าจะต่อสัญญาให้ไปตลอดจนหมดหรือเท่าอายุกรมธรรม์หลักนะครับแต่ New Health Standard เนี่ยคปภ.ได้ออกกฎระเบียบมานะครับว่าแต่ละบริษัทครับต้องต่อสัญญาประกันสุขภาพไปจนกว่าเท่าอายุสัญญาของประกันชีวิตหรือสัญญาหลัก ซึ่งมันมีผลต่อคนที่ถือประกันสุขภาพแบบเก่ามากๆนะครับ ที่บริษัทนี้เขาอัปเกรดให้ ซึ่งโคตรดีพี่น้องลองไปดูนะครับว่าประกันสุขภาพของตัวเองเป็นแบบ New Health Standard หรือยัง ทางที่ดีนะครับ ควรจะมีประกันสุขภาพแบบ New Health Standard นะครับ ก็พี่น้องก็ลองไปหาวิธีการทำยังไง ให้เรามีความคุ้มครองจะได้ต่อสัญญาประกันสุขภาพไปตลอดนะครับ ไม่งั้นถ้าเราเจ็บป่วยมีโรคประจำตัวอะไรขึ้นมาแล้วอยู่ดีบริษัทประกันเขาไม่ต่อสัญญาให้เรานี่เราแย่เลยนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ